แม่มา แม่สวยสวย แขนก็สั้นมากเลย ให้ดูลูกบอล
อ่ะลบแขนหน่อย
ลบเดี๋ยว
ให้มินเซนเซอร์แขนไหม
ไอ เพลงก็ไม่มีอะไรวะเนี่ย
แม่เพิ่งอ้วนแม่เพิ่งอ้วนเสร็จกำลังลง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะพี่อะไรเนี่ย
มาอย่างไวเลย
มายังไวเลยนะคะคลอดน้องยังพี่คลอดเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะแต่แม่ยังบวมอยู่เลยนะคะคลอดเรียบร้อยแล้วแผลผ่ายังไม่หายเลยสวัสดีค่ะพี่ฮาแหลมสปอร์ตนะคะสวัสดีพี่พัดใช่ไหมคะโอเคมาเดี๋ยวรอเพื่อนเราเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะวันนี้แม่แวบมานะคะพอดีลูกหลับ ลูกน้อยหอยสังหลับนะคะก็เลย มาเปิดของให้นะคะแม่ก็จะบวมๆนิดนึงตัดผมสั้นไปแล้วทุกคนนี่โชว์ผมสั้นด้วยเป็นไงล่ะ
สั้นมาก
เออ สั้นมาก มากที่สุดในชีวิตแล้วค่ะเคยสั้นแค่นี้แหละที่สุดแล้วนะคะปกติก็ยาวถึงตูดสวัสดีค่ะพี่บุญมาสวัสดีค่ะพี่บอยนะคะใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะวันนี้น้ำเปิดสตาร์ทให้นิดหน่อยนะคะมีชุดที่พร้อมส่งนะคะตอนนี้ก็คือเป็นชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่ลงไปหน้าเพจนะคะเป็น teaser รูปนิ่งไปก่อนหน้านี้เมื่อเช้านี้นะคะแล้วก็จะเป็น
อืมยังไม่บวมใช่ไหม
อ๋อยังไม่บวมยังสวยโอ้ยน่ารักอ่ะจะเอาอะไรไหนพูดมาสิคุณธงชัยสวัสดีค่ะคุณเพชรนะคะสวัสดีค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะมาใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์มาเดี๋ยวแนมขอตามเพื่อนเราแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว วันนี้ไงงานหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจะบอกว่าสวยมากลูกค้าสวยเลยล่ะ
จะหมดแล้ว
มีน้อยด้วยนะใครจะเอานะคะใครจะเอารีบตัดสินใจแล้วก็รีบแบบว่าเตรียมพิมพ์จองเลยนะคะเพราะว่า เพราะว่า
งบน้อยอ่ะ
เออมันเป็นสตาร์ทที่เหมาะกับคนงบน้อยแล้วจะบอกว่าของมันสวยมากแล้วช่วงนี้ก็คือแม่ไม่มีเวลาที่จะมานั่งไลฟ์แบบบ่อยๆใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ย น้องหลับไปสักประมาณสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงเดี๋ยวตื่นละถ้าแงะขึ้นมาเดี๋ยวแม่ต้องวิ่งแล้วให้พ่อไลฟ์ต่อนะคะ คุณแม่ยังสวยอยู่ครับผมขอบคุณพี่เพชรค่ะ เราเพื่อนเราเข้ามาแป๊บหนึ่งสวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ท่านนะคะยังอยู่เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะแม่ข้อน้ำคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาแล้วค้างอยู่สิบโลนะคะลูกค้า ค้างอยู่สิบโลหลังจากคลอดน้องออกไปนะคะน้ำหนักที่คุณรักออกไปแล้วสามโลนะคะเหลือน้ำหนักที่ไม่ได้รักเนี่ยสิบโลยังเอาออกไม่หมดเลยรอชมครับพี่บุรุษผู้โดดเดี่ยวนะคะอ่าเดี๋ยวรอชมกันไปเดี๋ยวให้พ่อค้าพาไปชมนะคะว่าชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะมีอะไรบ้างแต่เดี๋ยวก่อนไปนะคะลูกบอลใครอยากได้แบบไหน ใครอยากได้ลูกฟุตบอลแบบไหนนะคะ
สายฟุตบอลก็มา
ลูกละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ นี่แบบที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ห้าและหกนะคะ
ดูเพิ่มเติมในหน้าโพสต์
ดูเพิ่มเติมมีโพสต์ให้หน้าเพจลองไปเลือกดูนะคะ ว่าชอบลายไหนอะไรกัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งลูกส่งฟรีนะคะ ก็ใครอยากได้ลูกฟุตบอลแบบไหนเอาไปเตะใส่เอาเตะเล่นๆกันเนาะสวยๆ ไปค่ะไปดูงาน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กัน
มาสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะโหถือกล้องต้องนาน เมื่อยเลย <laughs> โอเคลูกค้าเปิดของใหม่นะครับผมวันนี้ก็เปิดของใหม่สามร้อยกว่าคู่นะฮะแยกหัวแยกหัวกับหางเลยนะครับผมกลางไม่รวมไอ้กลางไปรวมมาหัวหมดเลย นะฮะก็คือหัวกลางไปรวมด้วยกันนะครับผมแล้วก็ หางนี่ผมตัดแบบ ไม่คิดชีวิตเลยนะฮะยังไงก็เรียบร้อยฮะขาดทุนกระจายหมดอยู่แล้วลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะเพื่อที่ให้ลูกค้าไปรอดนะครับผมก็เลยต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบจริงๆฮะลูกค้า
แม่ค้าขอให้ได้ขายนะคะ
เออ ร้อยเก้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทหมดเรียบร้อยนะครับผมเจ็ดสิบบาทหมดเรียบร้อยแล้วนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบละ
ช่วงพักฟื้นยังไม่พ้นเลย
แล้วก็สามร้อยแปดสิบหมดเกลี้ยงฮะลูกค้าหมดทุกทุกรายการเลยไอ้ยกเว้นงานหัวที่ยังไม่มีใครเห็นนะฮะงานหัวนี่ยังไม่มีใครเห็นนะครับผมเดี๋ยวได้เห็นกัน แล้วก็วันนี้เปิดให้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะตัวหางสุดเลย นะครับ หางรองลงมาจากเจ็ดสิบ <laughs> โอเคมาดูกันดูกันดูกัน อ่าผมเอ่อ <laughs> กูมาขายแบบตลาดแตกมากนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบ <laughs> นะฮะ ปกติก็ไม่เคยขายนะราคานี้ลูกค้านะฮะผมไม่รู้ทำไมก็ตัดให้นะผมเพื่อที่จะให้ลูกค้าไปรอดอย่างเดียวฮะไม่สนใจเลย
นาทีนี้นะคะ ราคานี้ราคาสู้โควิด
เออพ่อค้า ใช่พ่อค้ายอมขาดทุนนะกองหนึ่งเกือบหมื่นนะฮะลูกค้ากองหนึ่งนะลูกค้าเกือบหมื่นนะฮะมันเกือบหมื่นยังไงฮะลูกค้ารู้อยู่แล้วต้นทุนมาเท่าไหร่นะครับผมหลายๆคนรู้เลยนะสตาร์ทต้นทุนมาเท่าไหร่ฮะ พ่อค้าต้องตัดยอมขาดทุนให้ครับผมฮะเพราะว่ามันมีแต่เออมันมีตัวธรรมดาด้วยนะผมแล้วก็ต้องใส่ตัวพวกแบบนี้ไปด้วยฮะ ต้องมีแบบนี้ไปนะฮะเพื่อที่จะแบบ เออตัวพวกนี้จะได้ทำง่ายนะฮะแต่ว่าต้นทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เพื่อนหน้าบอกว่าให้ให้เอาน้องมาช่วยไลฟ์เลยคอ
เหรอ
โอ้โห น้องยังแบบ คอล่องแรงอยู่เลย
ตัวท็อป ตัวท็อป เอ ซี ก็มีให้นะครับผมไซส์สี่สิบสองด้วยนะฮะอันนี้กองที่สองนะ
เดี๋ยวพูดได้เอามาไลฟ์แน่ <laughs> น้อง
นะครับ ฮะ พูดได้มาไลฟ์เลยใช่ไหมอันนี้คือตัดให้คู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะกองนึงมีกี่คู่วะ
ห้าสิบห้าคู่ค่ะ
ห้าสิบห้าคู่
หนึ่งชุดมีห้าสิบห้าคู่นะคะ
เอ่อหนึ่งกองมีห้าสิบห้าคู่มีแค่สามชุดลูกค้าหนึ่งสองสามฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนี่ชุดที่สามฮะดูรวมๆ
อ่า ก็คือ ห้าสิบห้าคู่คูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบบาทบวกค่าส่งอีกสามร้อยห้าสิบจะเป็นหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทนะคะหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทต่อหนึ่งกอง
คือมันรอด ใช่ เออ เออ ชุดสองพิมพ์รับมาเรียบร้อยฮะชุดสองปิดฮะลูกค้า
นะคะ โอเคชุดที่สองพี่ฮาแหลมนะคะจัดไปนะคะพี่ฮาแหลมมาจำมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะน่ารักนะคะ
เรียบร้อยฮะ อันนี้ชุดสองนะเดี๋ยวผม present ให้ดูเลยนะฮะเอาคนที่พิมพ์รับชุดก่อน
ใช่ ปักหมุดพี่เขาด้วย
ลูกค้าคูณร้อยเก้าสิบบาทไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดเยอะเลยคือชุดนี้
มันถูกกว่าสตั๊ดเด็กอีกแต่ว่ามันมีสตั๊ดเด็กโตประมาณสิบคู่นะสิบกว่าคู่เองนะฮะสิบกว่าคู่ที่ใส่ไปให้นะครับผมมันจะค้าค้ากันนอกนั้นเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะฮะนอกนั้นเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะร้อยเก้าสิบต่อคู่นะฮะ
คุ้มมาก อันนี้กองสองใช่ไหมอ่ะ
ใช่มาดูกัน
รีวิวให้พี่เขาดู
<laughs> นี่
อ่ะพี่ฮาแหลมอันนี้กองสองของพี่นะคะ
ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะลูกค้านะผม
ลองดูว่ามีอะไรบ้าง
นะฮะ
พี่ที่รอสินค้าปีกนะคะเดี๋ยวรอรอบไลฟ์ปีกนะขอเลือกแอบของก่อน
ดู เอซีซีตัวท็อปอันนี้เอาคือไปทำกำไรกันแบบว่าโมโหลานแน่นอนนะฮะไซส์ สี่สิบสองจุดห้า ครับ
โอ้ยเทมโปสีสวยมาก
นะฮะ ไซส์ สี่สิบสองจุดห้า ครับผม เออนี่ก็มีให้นะผม เอซิดก็มีให้นะฮะมิซูโน่ปุ่ม drop นิดนึงนะลูกค้านี่ สูงฮะสูงกว่าร้อยปุ่มแน่นอนแต่ปุ่มมัน drop นิดนึงก็ จริงๆอ่ะเอาสีเหลืองๆแต้มเนี่ยสวยเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ทำไม่ให้นะลูกค้า นะครับผมแล้วก็มีตัวธรรมดาไปด้วยคู่ละร้อยเก้าสิบนะฮะงานสวยอยู่ นะครับผมแล้วก็มีตัวพวก Umbro เออแล้วก็อะไรนะ อะไรพวกเนี้ยลูกค้า ผมไม่แน่ใจนะพวกแบรนด์พวกนี้นะผมก็ไม่แน่ใจของดีนะฮะหนังแท้ด้วยนะฮะ
สวยสวยพี่ฮาแหลมบอกนะคะ
เออนี่เอานี่ รุ่นแบบ <laughs> รุ่นทั่วไปนี่แหละ
โอ้โห เอาไปขายคุ้มพี่
เอา นี่ ปุ่มมีปุ่มมีทุกคู่นะฮะ
ใครได้สามชุดนี้ไปโคตรคุ้ม
ปุ่มที่ drop ๆก็คือเอาไปลงเจ็ดสิบบาทให้แล้วนะครับผมปุ่มที่ drop ๆนี่คือเอาไปลงเจ็ดสิบบาทให้แล้วนะ
ไอ้พวกปุ่มดอกไปอยู่กับชุดเจ็ดสิบบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ็ดสิบบาทนี่คือแบบไม่ต้องคิดเลยมากก็ไม่ต้องคิดเลย
เออ ตัวเนี้ยคือไม่ต้องห่วงเรื่องปุ่ม
ฟุตซอลมีคู่เดียวนะฮะ นี่ฟุตซอลกับร้อยปุ่มนี้มีกองละคู่ลูกค้า
ใช่นะคะ
นอกนั้นก็เป็นสตั๊ดหมดเลยนะครับผม
ตอนนี้ที่ว่างอยู่จะเป็นชุดที่หนึ่งกับชุดที่สามใครที่จะรับนะคะ สามารถพิมพ์รับเข้ามาได้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคูณห้าสิบห้าคู่
นี่ นะครับผมนี่ปุ่ม drop นิดนึง นะฮะ ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
บวกค่าส่งอีกสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งชุดเนี่ย โอนมาเลยยอดสุทธิหนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทลูกค้าได้ไปขายกำไรแน่นอน
อ่า
นะคะ ชุดนี้ถ้าใครเอาไปแล้วขาดทุนนะ
สักงาม
แม่จะตี
<laughs> ไม่มีหรอกลูกค้า up up
ไม่มีหรอก
up ตัวพวกนี้ไปก่อนนะฮะ up up ตัวพวกนี้เป็นแบรนด์อะ
ตัวที่มีราคาเอาทำไปก่อนเลย
ขายไปสี่ห้าร้อยก่อนก็ได้นะผมสี่ห้าร้อยก่อนพอเออขายได้สมมติขายคู่ละห้าร้อยยี่สิบคู่ได้ต้นได้ทุนคืนละแล้วก็เหลืออีกสามสิบคู่เนี่ยลูกค้าจะขายคู่ละร้อย
ใช่
ร้อยห้าสิบร้อยเก้าก็แล้วแต่ไปเลยนะฮะมันง่ายมากนะผม
ใช่ ทำง่ายทำง่าย
ใช่เอาเอาตัวเป็นแบรนด์เงี้ยตัวเป็นแบรนด์นี้มีเกินนะมีเกินยี่สิบคู่นะครับผมขายไปคู่ละห้าร้อยก่อนก็ได้
ชุดนี้สำหรับคนงบน้อยแล้วก็หรือว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบไม่ชอบขายงานแพงอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยทำง่าย
นะครับ โอเคนะชุดต่อคู่ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูชุดที่หนึ่งนะฮะไล่ไปเรื่อยเลย
อ่ะต่อไปชุดที่หนึ่งใครจะรับชุดที่หนึ่งต่อไปนี้นะคะ ใครจะรับชุดที่หนึ่งพิมพ์รับชุดที่หนึ่งนะ
ใครรับชุดที่หนึ่งพิมพ์ได้เลย
เออ
นะครับผม
รีวิวให้ดูอันนี้ชุดที่หนึ่งวางอยู่
นี่ ชุดที่หนึ่งนะครับผมเป็นตัว ราคาคู่ละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะฮะนี่นะฮะมีปุ่มเหล็กด้วย ร้อยปุ่มมีคู่เดียวนะครับผมร้อยปุ่มจะมีคู่เดียวฟุตซอลร้อยปุ่มนะฮะแล้วก็จะมีตัวธรรมดาพวก ก็พูม่านะฮะอันนี้ก็พูม่าอยู่ลูกค้าแต่ว่าเป็นตัวเก่า นะฮะ ขายทิ้งแบบร้อยเก้าก็ได้สองร้อยก็ยังได้อยู่นะครับ แฮมโป้นะฮะอันนี้ไม่มีแบรนด์แบรนด์อะไรวะ เนี่ยพวกนี้ผมไม่รู้จักนะ นี่แล้วก็มีอันนี้อันนี้คนละข้างกันนะรู้สึกจะคนละปีนะฮะ ไอ้ข้างนี้ปุ่มมัน drop ไปนิดนึง อันนี้ปุ่มใหม่อยู่ นะครับ แล้วก็มีตัวพวกเนี้ยเนี่ย เออนี่ สวยๆ อัพสปอร์ตอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ค่อยจะรู้เรื่องจริงนะฮะรู้แต่แบรนด์ทั่วไปนะครับผม นี่อ่ะ
ใครจะรับชุดที่หนึ่งพิมพ์รับชุดที่หนึ่งได้เลยนะคะ
ชุดหนึ่งนะใครรับพิมพ์ชุดที่หนึ่งก็พิมพ์ไปนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูป ไว้ภาพนิ่งให้แย่งกันดูเดือดอีกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ไลฟ์วันนั้นไลฟ์เจ็ดสิบบาทแม่งไม่ออกแต่พอลงภาพนิ่งรู้สึกจะเป็นสิบคิว อืม ก็แปลกใจนะฮะ
บางทีในไลฟ์อะบางคนเขาต่างพื้นที่
อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้ชุดที่หนึ่งอ่าอันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ชุดที่สามนะผมที่ยังว่างอยู่
มันไม่ชัดเจนไง สัญญาณไม่ดีภาพมันก็จะเบลอก็รอดูภาพนิ่งก็ได้
อันนี้ชุดที่สามยังว่างอยู่นะครับผมเป็นตัวหนึ่งร้อย เก้าสิบบาทฮะ นี่ ก็มีไปให้นะผมเดี๋ยวพาเออหมดชุดนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวหัวนะตัวหัวก็คือตัวกลางถึงหัวนะผมใคร จะยกก็ยกไปได้นะครับผม ใครยกก็ยกได้นะสองร้อยกว่าคู่นะฮะประมาณสามร้อยคู่ได้เกือบสามร้อยคู่ลูกค้า
ถ้าเป็นงานหัวต้องเป็นยกหมดนะคะ
ยกหมดไปเลยนะครับผม คือเคยจัดชุดให้อ่ะขายแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทเงี้ย แล้วบางคนรอดแต่บางคนก็ไม่รอดนะลูกค้า ไอ้คนไม่รอดเราก็ต้องแบบไม่รู้จะยังไงนะไม่รู้จะช่วยยังไงเลย นะครับนี่
สำหรับพี่ๆที่รองานปีกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่างานปีกไลฟ์วันไหนนะคะ
ปีกเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแม่เบาเจ็บแผลอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ให้นะคะ
เออ เราไม่เบาด้วย นะครับนี่
ตอนนี้แผลผ่าแม่เพิ่งสองอาทิตย์เองพรุ่งนี้หมอนัดด้วย
ร้อยเก้าสิบนะตัวนี้นะลูกค้าอยากได้ก็จัดไปนะครับผมมีพวกนี้ไปด้วยนะฮะไม่มีแบรนด์อะไรเนี่ย มันมีแบรนด์มันแหละนะครับผมแต่ผมไม่รู้ เออนี่เอา
อันนี้ชุดที่สามนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบห้าคู่
ประมาณนี้ ไปเออ มันจะมี
ใครจะรับพิมพ์รับชุดสามเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งลงไว้ให้
เออเนี่ยประมาณนี้ลูกค้า เออร้อยปุ่มมีกองละคู่ ร้อยปุ่มมีกองละคู่
ร้อยปุ่มฟุตซอลอ่ะมีกองละคู่
เออมีกองละคู่อ่ะนอกนั้นสตั๊ดหมด
เออ อ่ะต่อไปไปดู
นะฮะ แล้วนี้
สวย
ก็นะครับผมอันนี้ตัวหัวเลยนะฮะตัวหางตัดทิ้งไปแล้วอันนี้เป็นตัวหัว
ๆตัดให้จะได้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ถนัดตัวหัว
นะครับผม หัวนี่หัวชิบหายเลย
ใช่ใครที่ถนัดตัวหัวเอาตัวหัวไปทำกองนี้ไม่แบ่งนะคะ
นี่ ใครจะยก ใครจะยกนี่ยกได้เลยนะฮะใครจะเอาโคปากับไกเซอร์ก็ตัดได้
ใช่แล้วค่ะพี่เปียกขอบคุณค่ะ
เอออันนี้น่าจะมีคนเหมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นตัวเก่าๆพวก เออมาเนียนะครับ แต่
อันนั้นมีลูกค้าจองแล้วนี่
ใช่แต่พื้นมันเรียบร้อยไปแล้วอะนี่มีแค่พันปี ไอ้แค่พันปีนี่รู้สึกจะเยอรมนีนะฮะเยอรมนี อะไรพวกนี้นะฮะตัวเก่าๆอะไรก็ไม่รู้
สายแลคิวยาวตอนเนี้ย
นะฮะอันนี้ตัวหัวหัวนะฮะผมหัวหัวแพงๆ หัวแพงๆนะใครยกก็ยกได้นะสามเกือบสามร้อยคู่นะฮะ ลูกค้า เออนี่นะฮะเดี๋ยวพาดูข้างล่าง ถ้าไม่มีใครยกก็ให้เวลาตัดสินใจหนึ่งหนึ่งวัน
พรุ่งนี้อีกวันนึงเพราะว่าพรุ่งนี้หมอนัดแล้วไง
สองวันสามวันอะไรก็นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผม
เออ อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มไลฟ์ปีกแล้วนะ
จะไล่ขายปีกให้ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเอานะ
ถ้าไม่มีใครยกมันสองร้อยกว่าคู่ขอคน
เนี่ยตัว ใช่ใช่
พร้อมโอน
ตัวพวกเนี้ยผมเคยแบ่งแล้วยังไงก็ไม่รอดอ่ะมันจะมีคนรอด
มันไม่ใช่ไม่รอดมันจะมีคนที่เอาไปทำได้กับคนที่ทำไม่ได้
มันจะมีคนเออ ใช่มันจะมีคนรอดกับคนไม่รอด
คนที่ทำได้ก็คือคนที่บริหารเป็นว่าเอาไปเนี่ยขายยังไงก่อนขายยังไงให้ตัวเองรอด
เพราะว่าต้นทุนมันแพงอันนี้ปีสิบเก้าเลยนะ
ใช่ กับคนที่ขายไปเฉยๆเรื่อยๆถ้าขายไปเฉยๆเรื่อยๆมันก็จะไม่รู้ว่าตัวเองรอดหรือไม่รอดพอสุดท้ายของเหลือที่มันขายไม่ได้มันเหลือแต่ของที่แบบรุ่นที่ตัวเองไม่ชอบตัวเองก็จะมาพูดว่าของมันไม่สวยอย่างนั้น
ไซส์ เดี๋ยวให้ดูไซส์ นี่ นี่บักแตงโมไหม
อืม
<laughs> สามสิบสามเซนปีสิบเก้าตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
ใหญ่โตมโหฬารไม่ต้องตามต้องตามน้องอาร์มมาเอาแล้วเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ
เออใหญ่ๆสวยๆนั่นเลย
เออ
นะลูกค้าเนี่ย ก็คือตัวหัวเนี่ยผมจะขายยกหมดเลยนะผมรวบไปให้หมดเลยเอาไปให้หมดเลย่นะไม่แบ่ง
ใช
นะครับผม แต่ตัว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 ต่ำกว่านี้ตัวต่ำกว่าสามร้อยนี่คือแบ่งได้เพราะว่ารู้เลยว่าว่าเอาไปแต่ละกองนี้รอดแน่
ตัวนี้ คู่ละเท่าไหร่นะคะ
นะครับ
สองร้อยกว่าคู่
โอ้คู่ละเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว พ่อค้า
ยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดใช่ไหม
อืม ก็เอาคร่าวๆก่อนละกันนะครับผมไม่เกินนะฮะ
ก็ถ้าใครสนใจพร้อมยก
ไม่เกินแปดยี่นะครับผมไม่เกินแปดร้อยยี่สิบ
ไม่เกินแปดร้อยยี่สิบนะคะถ้าใครสนใจโทรมาคุยหรือว่าทัก
มาดู
inbox มาเลย
แต่ว่าชุดนี้ก็คือมันมันมีของตัวอเมริกาไปด้วยปนไปด้วยนะลูกค้าจะบอกไว้ก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นมันจะมีไซส์ใหญ่
ค่ะ ใช
นะฮะ
่
สี่สี่ สี่สี่จุดห้า นี่คือเยอะเลย
ใครติดไซส์ใหญ่ไม่แนะนำ
ใช่ครับผม แต่ก็ติดกันเยอะแหละแต่ว่ารุ่นมันได้
ใคร ใครที่แบบว่ามีไซส์อะไรบ้างไม่แนะนำนะคะ เพราะว่างานเหมาสองร้อยกว่าคู่คะไซส์ไม่สามารถบอกไซส์ได้ทุกคู่นะคะ
ใช่
นะ
ชุดนี้งบประมาณ เออ ผมตีงบมานะ ถ้าใครมีงบนะ ใครมีงบอยู่ในมือนะ
ลองคูณเล่นๆก่อน
ใครมีงบอยู่ในมือประมาณไม่เกินสองแสนห้านะครับผม
เออ
เออ ไม่เกินสองแสนห้า
ลองคูณเล่นๆไปก่อนนะว่าแปดร้อยยี่สิบคูณสองร้อยคู่บวกบวก
เนี่ยสี่สี่
มันประมาณเท่าไหร่
เนี่ยแต่ว่ามันมีใช่ มันมีตัวท็อป มีตัวรองท็อปไปด้วยนะ
อืม สองร้อยคู่แบ่งจัดส่งก็จะประมาณสามกระสอบ
เนี่ย ชุดนี้ยกหมด
สามหรือสี่กระสอบ ค่าส่งก็กระสอบละสามร้อย
ใช่ครับผม ยกหมดไปเลยนะฮะ
คำนวณเล่นๆได้เลยสำหรับใครที่ทุนพอถึงนะคะ
อันนี้อันนี้ก็ปลอม เดี๋ยวแยก แยกของปลอมบอกให้นะครับผม มีคู่เดียว นั่นแหละ คู่เมื่อกี้แหละนะครับผม ลืมลืมหยิบออก
ใครที่ทุนถึงก็ตุนเถอะ
ตุนเลยเหรอ
ราคานี้ เออ แต่ถ้าไม่ตุนเดี๋ยวแม่จัดปีกให้สำหรับลูกค้าปีกก็สามารถ
เนี่ย
standby รอไว้ได้เลยวันสองวันนี้นะคะ
ก็ใช่ เนี่ย ก็ประมาณนี้ลูกค้าตัวธรรมดาก็มีนะครับผม อย่างที่แจ้งเลยก็คือว่าผมตัดตัวกลางกับตัวหัวมาไว้อยู่ในนี้นะฮะ ต้นทุนมันจะอยู่ประมาณไม่เกินแปดร้อยยี่สิบนะครับผม ถ้าผมตัดตัวกลางออกไปอีกเนี่ย ต้นทุนตัวหัวมันจะเพิ่มอยู่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันร้อยนะฮะ
ใช่
มันเริ่มสูงแล้ว ทีนี้ผมไม่เอาดีกว่านะ ผมก็เลยตัดตัวเก้าร้อย ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบไปอย่างเดียว เอาตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบไปอย่างเดียว แล้วก็ตัวพวกนี้ให้มันอยู่ในนี้ไว้นะครับ ต้นทุนมันจะได้แบบต่ำๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ไปทำกันนะครับ นี่มี มีนี้นะ ยี่สิบสาม จอแดน นกไม่มีครับลูกค้านะครับผม อันนี้มันไม่ใช่ตู้เออเกาหลีอ่ะ
ไม่ใช่เกาหลีนะ ไม่มีนกนะคะ
นกมีอ่ะแต่มันมี มีแค่ตัวสองตัวเองมั้งนกอ่ะ
น้อยน้อย น้อยแบบแทบไม่เห็นเลยอ่ะ
เออ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก
จริง
เออ
อันนี้อิตาลีเนี่ย
ใช่
ใช่ปะ เออ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ชุดนี้สองร้อยกว่าคู่นะคะ ยืนไว้ที่ราคาแปดร้อยยี่สิบก่อน แต่ถ้าหลังจากที่พ่อค้าคัด
อาจจะไม่ถึงอ่ะ อาจจะแปดถ้วน
ใช่ พ่อค้าคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะปรับลดให้ก็คือตัวนี้ที่บอกว่าคัดก็คือจะดูให้ในเรื่องของถ้ามีของปลอมปนเข้ามาเอาออกให้ หรือถ้าอยากได้ก็บอกนะคะ
อืม
บางคนก็เอาไปขายได้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะคะ
ตัดรักเดียวเหรอเดี๋ยวขออีกหนึ่งถึงสองวันนะ เผื่อมีคนเหมานะครับผม ตามกติกาไปเนาะ ถ้ามีคนเหมาผมก็ให้เหมาก่อน
ใช่ค่ะ ต้องให้คนที่เขาพร้อมยกก่อนนะคะ
อันนี้อะไรไม่รู้นะฮะ
สำหรับลูกค้าปีกก็อีกหนึ่งถึงสองวันเนาะ
เฮ้ยระวังโควิดเลยเหรอ
ไม่ใช่หนึ่งหรอก
จริงอ่ะ
ไม่ใช่หนึ่งถึงสองวันหรอก
เฮ้ยมันมาก่อน
โอ้ยชุดเนี้ยมาจนทำเสร็จอะ
<laughs>
ก่อนโควิดมาอีกนะคะ
เพราะว่าเดินทางจากนู่นมาก็เป็นเดือนแล้ว ลูกค้าเรือมาเป็นเดือนแล้ว
ใช่
แล้วก็เข้านี่ปุ๊บ
แล้วก็มาเข้านี่แล้วก็ทำ
แช่ที่โกดังทำ
ทำก่อนน้ำคลอด จนน้ำคลอดแล้วก็เพิ่งเพิ่งทำเสร็จ
แล้วผึ่ง อืมนู่นอ่ะ
อืม
ยัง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 แค่มีข่าวลือยังไม่อิตาลียังไม่โดนนะฮะจีนโดนอยู่
ตอนนั้นอู่ฮั่นอยู่
อืมรอดรอดรอดนะ
<laughs> โอเคสำหรับตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกใครสนใจทักมาคุยโทรมาคุยนะคะ แนะนำว่าถ้าจะซื้อยกชุดที่ใหญ่ขนาดนี้โทรมาคุยดีกว่าเนาะ
แต่ว่างบก็ประมาณนั้นแหละสองถึงสองห้า
ใครที่ไม่เคยขายแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยขายแล้วใครเคยทำแล้วก็ก็เอาไปทำได้เลย
นี่อะไรไม่รู้ นะฮะโจ๊กเกอร์มันของอิตาลีเหมือนกันแต่มันเป็น เจโก้จาจาโก้อะไรก็ไม่รู้ ช่างแม่งมัน โอเคนะนี่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็
รองเท้าบาสหรอรองเท้าบาส
บาส
ยังไม่มีลงเพิ่มนะ
บาสมีแต่ตัวตัวธรรมดานะผมถ้าอยากได้ราคาส่งก็บอกได้ส่งแค่สองร้อยห้าสิบบาท
ลอตโต้เขียวสวยมาก
บาสตัวธรรมดานะ
ไหนไงไหนไงลอตโต้เขียวเนี่ยเหรอ
ใช่ อิตาลีอ่ะอิตาลี อิตาลีน่าจะไปนี่ซะละมั้ง
พี่หาแหลมเอางานเหมาไปแล้วก็ รอเอฟงานปีกด้วยสองสามวัน
อิตาลีน่าจะมานี่
อันนี้ลูกค้าจองแล้ว
เออเฮ้อ นี่
อันนี้ก็สายแลนะคะคิวยาว ยาวแบบยาวเลยสำหรับสายแล
เออแล้วก็โคปาลูกค้าโคปาใครโคปาไกเซอร์
สายโคปา โคปาไกเซอร์
ใครจะยกก็ได้
ทั้งโคปาและไกเซอร์นะไม่ใช่โคปาอย่างเดียวนะคะ
<laughs> โคปาไกเซอร์นะใครจะเอาก็ได้
ใครสนใจก็บอกได้
สวยจริง
มีประมาณกี่คู่โคปาไกเซอร์
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ก็ใครสนใจที่จะรับก็
งานบาส
ทักมาแล้วกัน
งานบาสเหรองานบาสเดี๋ยว
เหมือนลูกจะตื่นแล้วเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทักมา เออก็ได้ลูกค้า แต่ว่าของมันอยู่พิษโลกอ่ะ ของมันอยู่ที่สาขาพิษโลกนะงานพวกงานผ้าใบงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า เอองานผ้าใบงานวิ่งของจะอยู่ที่นู่นหมดเลย นะครับอันนี้ก็จะมีแต่สตั๊ดนะฮะที่กรุงเทพจะมีแต่สตั๊ด เดี๋ยวอีกนี่ละกันลูกค้าให้ตัดสินใจอีกนิดนึง นะครับผมเดี๋ยวจะโพสต์ภาพนิ่งไว้ให้ แล้วก็ ถ้าไหนสนใจนะผม จะเอารถมาจอดไว้ก็ได้นะฮะเอาเอารถมาจอดไว้เอาโฉนดบ้านมารับหมดนะฮะผมตอนนี้ <laughs> เอออ่ะ โอเค เอาแม่ค้ามีอะไรอีกไหม
ไม่มีก็ฝากไว้ชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองชุดที่ว่างอยู่นะชุดหนึ่งกับชุดสามเดี๋ยวจะลงภาพนิ่งให้แล้วส่วนชุดตัวหัวนี้
อ่ะร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่ง นี่ไงนกนกนี่ไง
แปดร้อยยี่สิบบาทก็ standby ไว้ที่สองร้อยคู่บวกๆนะคะลูกค้า
ขายปีก
ใครสนใจชุดไหน
หรือ
หรือโคปาไกเซอร์
หรือมันยกไม่ไหวเนี่ยลูกค้ารอเอพิกไหมเดี๋ยวผมขายให้เบาๆเลย
ใช่ รอเอฟปีก็ได้ถ้าใครยกไม่ไหว
แต่ว่าตัวท็อปผมขอตรงท็อปผมขอทำราคาแค่แหละแล้วตัวตัวกลางๆเนี้ยตัวนกเนี้ยไม่ท็อปเนี่ยเก้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบเลย เออเอาแบบใกล้ใกล้ทุนเลย แต่ว่าตัว
แต่ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีใครยกไหมนะคะก็ถ้า
ใช่ ตัวตัว top top เงี้ย
ถ้ามีก็อดนะลูกค้านะ
เออเนาะ
ถ้ามีสายปีกอดนะคะแต่ถ้าลูกค้าใครที่พร้อมยกสองร้อยกว่าคู่นี้บอกเลยว่าเอาไปคุ้ม
สิบสองปีมีไซส์เด็กสิบสองสามสิบหก
นะ
สามสิบหก มันมีอยู่นะ มันมีอยู่อะ
อยู่นะ
สามหกมีหุ้มข้อลูกค้าพี่นกพี่นกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้ดู สามหกตัวหัวเนี่ย เดี๋ยวจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหน
พี่นกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะพ่อค้าเขาไอ้นี้อยู่ มันจะมีสตั๊ด ของไซส์สามหกที่พี่ขอมาเดี๋ยวลองดู สำหรับชุดนี้นะอย่าลืมลูกค้าสองร้อยกว่าคู่
โอ้ ใช่สองร้อยกว่าคู่
ถ้าไม่มีใครยกแม่ค้า ไปตรวจแผลพรุ่งนี้ถ้าหมอ confirm ว่าโอเคแผลหายดีละ ไล่ปีกให้เลยนะคะ
เออมา
แต่ว่ารู้สึกเดินยังเจ็บๆอยู่เลยวันนี้
นี่ สามหกนะครับผม
อ่ะอันนี้ไซส์สามหก
สามหกสามหกเปื้อนๆอะไรหน่อยนิดนึงลูกค้าหมักฝรั่ง เนี่ยพี่น้องถ้าจะเอาก็
ถ้าจะเอาก็บอกได้อันนี้มันอยู่กับพวกสตั๊ดเด็กใช่ไหม
เออ ใช่ครับผมอันนี้ก็ถ้าจะเอาก็ ซัดเด็กซัดเด็กเนี่ย <laughs> ซัดเด็กโดนแบ่งครึ่งไปแล้วครึ่งหนึ่งนะอันนี้เหลือครึ่งหนึ่งก็จะมีอยู่นะครับผม
สัตว์เด็ก ก็เดี๋ยวจะเอามาไลฟ์ปีกให้
ไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ปีกให้นะฮะอันนี้ก็ถ้าจะเอาก็เออหกร้อยแล้วกันนะครับผมหุ้มข้อ
เออ สตั๊ดเด็กนะไซส์สามหกคู่นี้ถ้าใครจะรับเอาไปหกร้อยบาทนะคะ
ไม่มีเก็บงานนะพี่นกถ้าจะเอาก็เอาไป
พี่นก ให้สิทธิ์พี่นกก่อนเลยถ้าเกิดพี่นกรับนะ
เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้เลยอะหกร้อยนี่รวมส่ง
แต่ถ้าพี่นกไม่พิมพ์อะไรมาแล้วมีคนอื่นเขาพิมพ์มาหนูให้เขาเลยนะ
หกร้อยนี่รวมส่งไม่มีเก็บ
หกร้อยบาทส่งฟรี
ไม่มีซ่อมเลยเลยนะผมเดิมๆนะ
หกร้อยบาทส่งฟรีพี่นกรับ confirm จ้ะพี่บุญถามราคาอันไหนเอ่ยถามราคาไอ้คู่สามหกเมื่อกี้หรือว่าถามราคากองนี้ถ้าเป็นกองนี้ standby อยู่ที่แปดร้อยถึงแปดร้อยยี่สิบนะคะยกหมดสองร้อยกว่าคู่
อาจจะแปดร้อยอ่ะ
งบประมาณก็อยู่ประมาณไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะคะถ้าเกิดว่าคิดว่าโอเคตัวเอง ทำได้นะคะโทรมาคุยหรือว่าแชทมาที่เพจก็ได้นะคะ
โคตรสวยเลย นี่
ไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ถนัดไซส์ใหญ่เพราะว่าตัวนี้มีของ ยู เอส ไปด้วยมันจะมีไซส์ใหญ่ปนไปนะคะแล้วก็
เออ โอ้โหดู
โอ้ยสวยว่ะสภาพโคตรใหม่อ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใหญ่เนี่ยนี่ไซส์ยี่สิบหกเซน
ไม่ได้ส่งกัมพูชานะคะ
ต้องเออ ค่าเมาเหรอ
พี่นกรับไหมจ้าหกร้อยบาทถ้าไม่รับหนูจะให้พี่ชีวิตต้องสู้แล้วนะพี่เขารับไนกี้มาเนี่ยหกร้อยส่งฟรีนะอีคู่เนี้ย
อ่ะ มันคุ้มมากมันหาไม่ได้แล้วนะ
หุ้มคอสภาพนี้นะคะ
จะบอกว่าไปหาที่ช็อปก็หาไม่ได้นะครับผมไซส์สามหกหุ้มข้อนะฮะหุ้มข้อเนี่ยลูกค้า เออ อ่ะนะฮะ
พี่ชีวิตต้องสู้เป็นคิวสองปะแคปแคปแล้วทักแชทเลย พี่นกเขาไม่ firm น่าจะไม่รู้เน็ตช้าหรือเปล่า
ดูดี เดี๋ยวเราดูแป๊บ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 หนึ่ง
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะใครรับก็แคปแล้วก็ทักแชทละกันนะคะ โอเค โอเค มีอะไรอีกไหม
ถ้าไม่มีฮะ
ตัวนี้นะคะ แปดร้อยถึงแปดร้อยยี่สิบสองร้อยกว่าคู่
ก็ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวไปวนไปดูร้อยเก้าสิบรอบหนึ่งไหมเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
สำหรับคนที่รองานปีกถามไซส์ต่างๆมานะคะ ประมาณ สองสาม วัน เดี๋ยวแม่ค้าไลฟ์ปีกให้
เนี่ยไม่มีใครยกเนี่ยเดี๋ยวจัดแน่นอน
ถ้าชุดเนี้ยเออ ถ้าชุดเนี้ยไม่มีใครยกนะ เดี๋ยวจะเอามาไลฟ์ขายปีกลูกค้ารอเลย
นี่
สองสาม วันนี้แหละ
ปีกนะฮะเตรียมบรรลัยนะฮะเตรียมตังเลยเตรียมตังให้พร้อมนะฮะ
เออ ใครที่ยังไม่ได้กด add ไลน์ add ร้านนะ add ไว้เลย
ใครที่ยังไม่รับห้าพันนะผมไปรับห้าพันมา
แล้วมาซื้อสตั๊ด
นะฮะเตรียมให้พร้อมนะครับผมรับห้าพันมาเตรียมให้พร้อมฮะ
<laughs> อ่ะตอนนี้ชุดที่พร้อมที่จะให้ลูกค้าเหมาคือชุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มีสองชุดนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปลงภาพนิ่ง
ใช่ตัวหาง
หน้าเพจให้ แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้ แปดร้อยถึงแปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ราคาโดยเฉลี่ยนะ แล้วก็ ปริมาณก็คือยกหมด สองร้อย กว่าคู่นะคะ แล้วก็โคปากับไกเซอร์ตัวนี้ใครสนใจบอกได้นะคะ ส่วนสายแลตรงนู้นมีคนจองเรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้
แต่ว่าถ้ายกหมดนี่เอาไปหมดเลยนะ
หืม
ถ้ายกหมดนี่ได้หมดเลยนะ
ถ้าเกิดยกหมด สองร้อย คู่นี้ได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ได้ไอ้นี้ไปด้วย ได้ไอ้นี้ไปด้วยนะไม่ได้ได้แค่กองนี้นะคะ
นี่นี่นี่ เออข้างบนตรงลูกบอลก็ได้เออ
อืม โน่นลูกบอลใครอยากได้ก็บอก และส่วนอันนี้ไม่ขายนะคะ อันนี้สต็อกของแม่และเด็กของคุณแม่นะคะ
เออขายขายขาย
ไม่ของลูก
ตามได้ที่เพจ
ของลูก ไอ้บ้า
โอเค
แต่ว่ารถเข็นขายนะ รถเข็นแม่
นี่นี่นี่
นี่นี่แม่จะบอกว่าสั่งมา หนึ่งชิ้นเขาบอกว่าราคา สองพัน กว่าบาท แต่ถ้าสั่ง ห้าสิบ ชิ้น แม่จะได้ราคาถูก แม่สั่งมาแม่งเลย ห้าสิบ ชิ้น
เออไม่รู้จะสั่งมาทำไม
<laughs> สั่งมาทำไมเยอะแยะเลย โอเค ราคาเบากว่านี้ได้ไหม ต้องสำลีแล้วจ้ะ <laughs> อ่ะ
สุดตีนแล้วเอามาตัดตัวหางไปนะฮะไม่ใช่หรอกลูกค้า มันตัดตัวพวกนี้ไปถ้าจะเอาเบากว่านี้ก็คือ
ต้องไปซื้อกับเนี่ย พวกพี่ที่เขาเอาพวกเนี้ย
เอาเอาตัวพวกนี้ไปด้วยนะฮะถ้าเอาตัวพวกนี้ไปด้วยเนี่ยผมให้หกร้อยฮะ
ไม่หมายถึงไอ้ตัวหกร้อยบาทอันนั้นนะบอกวันนี้ได้ไหมสตาร์ทเด็ก
ฮะ อ๋อ อ๋อหมายถึงตัวเด็กเนี่ยถ้าเกิดว่าใครใครที่แบบอยากได้เออยกยกไปแบบนี้แล้วก็แบบนี้ด้วยนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทเองไม่แพง นะครับผมก็ถูกถูกกับงานนี่อีก ถูกกับงานเกาหลีอีกลูกค้าแต่ว่านี่คือตัดหางมาให้นะฮะ มันจะได้ทำง่ายๆนะผมใครไม่ถนัดก็ทำไป โอเคขอดูร้อยเก้าสิบอีกรอบนี่ฮะอันนี้ชุดเหลือเหลือสองกองนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปนะลูกค้าสามารถนะครับผมที่จะไป
พิมพ์จองใต้รูปได้เลย
พิมพ์จองใต้รูปได้นะผมถ้าทันนะ
ให้สิทธิ์ตามคิวนะคะ
ถ้าถ้าทันนะผมพูดงี้เลยนะฮะผมพูดงี้เลยถ้าทัน
ให้สิทธิ์คนจองพร้อมโอน
นะครับผม
ถ้าเกิดใครจองมาแล้วดองไม่โอน ให้คิวถัดไป
<laughs>
นะคะ
เนี่ยงานสามแปดเนี่ยดูดีเหลือสองเหลือสองชุดเนี่ยเดี๋ยวมารับหน้าร้านนอกนั้นไปหมดแล้ว
ใช่ นอกนั้นขายหมดแล้ว
โอ้ สิบกว่าไปหมดแล้วลูกค้าคือมันคุ้มไม่รู้จะคุ้มไหมแล้วช่วงนี้นะครับผม แล้วก็ขายแบบไม่เอากำไรเลยนะฮะขายแบบไม่เอากำไรเลย
ราคาช่วงเนี้ยลูกค้าราคาช่วงเนี้ยสินค้าราคามันจะดีเพราะว่า
เนี่ยร้อยเก้าสิบบาท
หลายๆอย่างใครที่มีงบสามารถตุนได้ตุนนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะไปทำกำไรในช่วงที่มันฟื้นแล้วเนี่ย
เนี่ย
เก็งกำไรได้เลย
ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะราคาคนเขมรหนีกลับบ้านนะฮะพูดงี้เลยดีกว่า นะเหลือแต่คนไทยเปิดกันนะครับผมอ่ะ
แกก็
เนี่ยร้อยเก้าสิบนะฮะเนี่ยร้อยเก้าสิบลูกค้า ไปหาซื้อที่ไหนได้ <laughs> กล้าพูดนะไปหาซื้อโรงเกลือก็ไปหาซื้อไม่ได้นะครับผม นี่จะบอกไว้ให้เลย นะพ่อค้าเจมกล้าพูดเลยนะฮะ เออ โอเค
อันนี้ชุดที่หนึ่งอันนี้ชุดที่สามใครสนใจงานร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งลงหน้าเพจให้
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเค
โอเคค่ะสำหรับเท่านี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็ใครที่รองานปีก
โอ้ดังมาก
ใครที่รองานปีกนะคะอีกวันสองวันพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ไลฟ์อะชัวร์ๆอยู่แล้วเพราะว่าแม่ค้าไปหาหมอ
คู่เดียวขายปีกอีกประมาณวันสองวันลูกค้ารอก่อนนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้แบบพี่ๆเขายกเหมาอ่อนนะครับผม
กดติดตามเพจไว้เลย
เปิดโอกาสให้ก่อนเปิดโอกาสให้เออ ให้ก่อนเนาะเพราะว่าเรายกมาเยอะใครเพิ่งคลอดเลยวะ
สำหรับใครที่เพิ่ง สำหรับใครที่เพิ่งคลอดใครที่เพิ่งคลอดหรือมีลูกอ่อนหรืออยากซื้อรถเข็นให้ลูกก็มามามาแบ่งแม่ได้นะแม่ซื้อมาห้าสิบคัน
เออ นี่นี่นี่รถเข็นแบบนี้นี่นะฮะมันเป็นที่วางของ
ตอนนี้มันเป็นตอนนี้มันเป็นที่วางของอยู่
มันเป็นที่วาง ไม่ได้ใช้ อันนี้สองร้อยกว่าบาท
อันเนี้ยลูกค้าใครที่อยากได้
อันนี้สองร้อยกว่าบาทนะฮะในห้างขายเกือบพันเก้าร้อยแปดร้อยนี่ อันเนี้ย
อันเนี้ยสองพันกว่าบาท
นี่บอกต้นทุนมาเลยนะ สองพันเก้ามั้งแต่ว่าซื้อมาไม่เท่าไหร่ซื้อมาพันหกพันเจ็ดลูกค้าถ้าจะเอาขายพันแปด ขายพันแปด
เขาบอกว่าถ้าซื้อ
กำไรร้อยเดียว
ถ้าซื้อคันเดียวมันสองพันหก
นะฮะ เออ
แต่ถ้าซื้อห้าสิบคันพันแปดก็เอาห้าสิบคัน
อืมก็เราก็ขายพันแปดไงใช่
เขาทำถูกใช่ไหม
โอเค
โอเค ไป
บายบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะลูกตื่นแล้ว
จองซุดร้อยสองชุดสองโอ้จองจองโอเคมาแคปก่อนเกือบเลย
ฮะ
ไหนวะ
ชุดไหน
ชุดสองชุดสองเอ้ยชุดสองไปแล้ว
ชุดสองพี่ฮาแหลม ชุดสองพี่ฮาแหลมจองไปแล้วจ้ะ
ชุดสองขายแล้วชุดนี้ขายแล้ว
เหลือชุดที่หนึ่งกับชุดที่สาม
เหลือหนึ่งกับสามนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะพี่เปซูมดูได้เลยนะครับนะครับผมโอเคสวัสดีครับ
หนึ่งกับสาม ใครมาใหม่ไปดูย้อนหลังนะลูกค้าอธิบายหมดแล้วจ้า